สวัสดีครับ ช่องคนบ้านๆครับ เส้นทางนี้มาจากถนนสุขุมวิทครับ เข้าตัวเมืองระยองครับ เข้ามา ครับจนสุดจะมีถนนตัดครับ จะมาถึงสะพาน ไอ อาร์ พี ซี ระยองตรงนี้ครับ ไอ อาร์ พี ซี ระยองตรงนี้นะฮะ แต่ว่าเราจอดรถด้านข้างนี้ครับ เข้ามานี่ครับ จอดรถตรงนี้ครับ นี่ฮะสถานที่จอดรถ นี่ครับมากับเพื่อนหนึ่งคนครับณเทพครับ ครับ มากับณเทพครับผม สวัสดีครับ แล้วก็เอาเรือนี่ฮะลากลากมาลงทางนี้ครับ ลงทางนี้ครับ นี่สะพานนะครับสี่เราจะไปใต้สะพานกันครับวันนี้ ครับทะเลเรียบมากครับวันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบหก พฤศจิตุลาคมครับยี่สิบหกตุลา นี่ครับลงทางนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใต้สะพานครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วก็ตอนนั้นคลื่นแรงมาก ออก ออกไปพอก้มตัวทำนู่นทำนี่ปุ๊บคลื่นคลื่นซัดคว่ำเลย อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมมาครับ ณเทพนำครับ <laughs> ตอนนี้น้ำจืดมันดันขึ้นมาเยอะมากครับน้ำ โอ้น้ำจืดเยอะมาก สงสัยต้องออกไปปลายๆหน่อยถึงจะมีตัว เดี๋ยวไปลองดูครับว่าช่วงไหนจะมีตัวครับ น้ำออกเหลืองเลย หาจุดเข้าก่อนครับจริงๆเข้าได้ทุกจุดนะครับ แต่ครั้นี้อยากจะดูว่าเออมันน้ำจืดมันจะดันไปถึงไหนฮะ ไปเลยไปเลยนะเทพ เก๋า เก๋าครับ ไอ้ ตัวเล็กกระต่ายขูด กระต่ายขูดนะเทพ กระต่ายขูด เล็กไปต้องปล่อย เหมือนปลาใหญ่เลย ไอ้อะไรเรียกอะไรอ่ะหินอ่ะ พวกน้ำเจอ ไอ้ ไม่ใส่เลย กินเปล่าเลย วิบแวบวิบแวบเลย เดี๋ยวสักพักผมจะลองใช้ซาบิกิ โอ้ย อุ้ย หรอ ไอ้ ยะ ป๊อปนะ ครับนี่โหยแพ้เลยเป็นแพ้เลย เยอะเยอะเยอะพี่ ได้สามบล็อก บล็อกไป อืม นี่คิดทีเดียวไปเลย ไม่กลัวขาดเลย ไอ้สามบล็อกนี่แน่ ขาดหมดเลย เรือผม ลองเรือ ขึ้นมานี่เรือ มาที่สะพานที่สองครับจากสะพานแรกเนี่ยฮะ เพราะว่าน้ำจืดเนี่ยฮะน้ำออกเหลืองๆเลย น้ำจืดดันมากเลย เลยลองมา จิกที่หัวสะพานกันดู ไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่าแต่ว่าปลาไม่ค่อยกินเลยครับวันนี้ มากับน้าเทพน้าเทพไปถึงแล้ว ฮะมาเที่ยวนี่ฮะสะพาน ไอ อาร์ พี ซี ที่สองฮะ อันที่สอง ได้ครับ ได้ ได้แล้ว โอ้โห ไม่ยอมให้ลงแล้วครับผม ครับอะไรครับ อะไรครับ เก๋าครับเก๋าดอกแดงครับได้แล้ว โอ้ ครับเก๋าดอกแดง กลับเข้าฝั่งครับ เพราะว่าน้ำจืดดันขึ้นมาเยอะมากเลย ตกแทบไม่ได้เลยครับวันนี้ ได้น้อยมากครับแต่ก็พอได้กับข้าวสักมื้อหนึ่ง